แม่ หนักกว่าเมื่อวานนี่ครับนี่ หนักกว่าเมื่อวานนี่ครับเมื่อวานน้ำลดแล้วนะ พอทีนี้เมื่อคืนเนี่ยฝนตกครับ เรียบร้อยครับนี่ตามภาพเลย โอ้ กุ้มใจแทนเจ้าของรถจริงๆครับ นี่แหละ
มาพี่ขึ้นรถ มาพี่ขึ้นอย่างเดียว ผมไม่ฟังมันเออมาพี่ขึ้นอย่างเดียว
กุ้มใจมากเลยครับแบบนี้ เมื่อวานเมื่อวานแห้งหมดแล้วนะท้ายพวกท้ายพวกนี้เห็นเห็นหมดแล้วครับ ดูวันนี้ครับฝนตกเมื่อคืน เนี่ย โอ้ หน้าจอมิดครับเมื่อวานครึ่งหน้าจอ วันนี้ก็น่าจะมิดเลยหน้าจอนะครับ งานสร้างพี่น้อง สร้างเลยล่ะนี่ คือตอนนี้เครื่องเครื่องไม่ติดนะครับเพราะว่าน้ำเข้าเครื่องเรียบร้อยแล้ว รอช่างศูนย์ครับ ช่างศูนย์ช่างศูนย์ก็ออกจากกรุงเทพมาแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหน เนี่ย ต้องสูบน้ำออกกันครับ เมื่อวานสูบจนแห้งแล้ว สูบแห้งแล้วทีนี้มันฝนตกมาอีกเมื่อคืนครับ เรียบร้อย รถที่มาช่วยก็คันนี้ครับ นี่ ของเสียนัน เอาวางเลยก่อนเห็นได้เล็กหน่อยวางที่ไหน ให้ยังไง
มันต้องเดี๋ยวนี้คันนี้เขาเข้าขึ้นมันต้องสามขั้น
สามสามคัน ไปเอา ให้ไปเอามันวะ ให้ไปเอามาซอยเอามันวะให้ผมไปเอารถเอาเนี่ยมาซอยเอามันวะ
อ๋อเอารถตัวแม่
โอ้ยมันมาอย่างขั้นทอมดนี่
อ๋อรถตัวแม่ถ้าดึงขึ้น
ส่งคนครับส่งคน โอ้เกือบประขาด เกือบประขาด
จะขายไร่อยู่ขาวสิ ไร่อยู่ขาย โอ้ยอันนี้เลย โอ้ยเนี่ยขายเนี่ย
ตอนนี้คือจะเอาแมคโครมาเป็นสามคันครับ คือเอารถคันใหญ่มา อีกคันหนึ่งแล้วก็ของผมอีกคันหนึ่งพานะ
เก็บไปสักหมู่บ้านนี่แม่
สูบน้ำอยู่นี่
สักหมู่คืนเลยล่ะโมเป็นหมู่บ้านน่ะ
สูบน้ำอยู่นี่หาคำก็ว่าบกเงินนี่
บ่บ่บ่ได้พญานาค
ว่า
พญานาคก็สูงว่าทำมาเพื่อดอกแต่มาเพื่อสูงเด้อ หัวข่อยเศร้าอยู่แล้ว เอาไอ้สูบไหม เศร้าอยู่แล้วใช่ไหม
เนี่ยคือ จะเอารถคันหนึ่ง คันหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้ ดึงอยู่นี้แล้วคันหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้ แล้วของผมไปยืนอยู่ตรงนู้น เอาสลิงเกาะ แล้วก็ดึงมือมา มันจะมายังไงผมก็เพราะว่ามันกดไว้แล้วไง มันกดไว้แล้วรถผมมันคันเล็กอ่ะมันจะดึงมาได้ไงเอา ไม่รู้จะดึงมายังไง จะดึงแบบดิบๆอ่ะ มันจะขึ้นไหมล่ะแบบดิบๆอ่ะ เนี่ย จะดึงแบบดิบๆมันจะดึงมายังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่รถผมไปอยู่นู่นครับเสี่ยงไหม ว่าเสี่ยงไหม เนี่ย เสี่ยงจะจมไหมเนี่ยเอา เนี่ย โอ้งานช้างเลยงานนี้ ไม่ใช่เล่นๆ โปงเลงโปงเลงโปงเลง ชึบ คราวนี้ไป เอ็น สิบเอ็ดนะครับ เอาเอาปิดไฟนะเอา เอาปิดไฟโอ้ไฟดับแล้ว ไฟมันดับแล้ววันไม่ดับไฟไฟมันดับแล้ว
โอ้ยยิ่งตกยิ่งเละไม่นาน
สร้างเขาจะมาย่ำเลยล่ะสร้าง เขาจะว่า
เรา ช่วงเราโทรหาแล้วว่าสร้างฮอดโคราชแล้วเด้
หอดโคราชขันเครื่องติดมันก็ดีแล้วขันเครื่องติดได้
มันบ่ติดมันทาบละลายแล้ว
วาย สร้างคนมาเบิ่งก่อนแล้ว
บ่ติดดอกเพราะว่า คือ ตอนที่เราฟรีไว้น้ำเข้าเครื่อง น้ำไปผสมน้ำมันนั่นว่า
อืม
บาดนี้จนจนมันเหนียวอ่ะจนมันขาวไหมบาดนี้มันรอเลี้ยงชาบ่ได้มันสิน็อกตั้งแต่เราสิดับ
อืม อืม
เพราะว่าสตาร์ทขึ้นเมื่อคืนนี่มัน ติดได้บ่พอนาทีไหม
โอ้แล้วก็ตันเลย
เครื่องมันแน่นแน่นลงแน่นลงดับเลยไหม ไปสตาร์ทอีกว่าบ่อยากหมุนน่ะนะ หมุนอยู่มันนั่งเป็น ก้อนชา
หาสร้างเท่านั้นแหล้ว เอามากก็สิเอามาตัวเขาบอกให้เอามากก็สิเอามาถ้าเขาสูบน้ำบกหมดแล้ว
เฮาแต่ว่าบัดนี้เดี๋ยวต้องต้องคุยกับเราว่า คือเฮาต้องหาต้นไม้มายืนของเฮาพี่เด้
แม่นรถสองร้อยลงไปนี่นี่มันมันบ่มีวางอยู่ดินี่ดึงมันก็กดมาล่ะ
มองนี้ยืนมองนี้ยืนบ่ได้นี่
อืม
คันดึงขาดเลยต้องไปยืนทั้งโน้นพุ่น
นั่นแหละ
คันหนึ่งยืนทั้งนี้ได้อยู่
แล้วผมสิไปยืนยังไงสิไปได้มันสิไปไหนสิบอกให้ได้มัน
ของของโตยืนยืนหันเพราะว่าของโตนี่แค่ดึง ดึงพยุงไอ้นั่นมาซื้อแหม
ตูดมาตูดศอกมาตูดแขนโผมา
เออตูดตูดแขนเขามาซื้อ
มันกดไว้แล้วมันสิมาบ่ล่ะ
ฮะ
มันกดไว้จังซี่เนาะ
คันทางนี้ดึงดึงทางนี้เงยทางนั้นก็ตูดได้
โอ้
พอรถรถมันมันลักษณะมันมันแขนออกตรงที่อยู่เดี๋ยวนี้
อืมอืม คันเครื่องติดก็เป็นอีกสถานะหนึ่ง
แม่นคันเครื่องตีเนี่ยมันขึ้นได้เมื่อคืนนี้ คันเครื่องตีเนี่ยมันยืนเราได้มือขวากันมันก็ซอยกันมาได้
ฝนบัดฝนมาตกใส่อีกมาเลยหนักไปเลย
อันนี้เครื่องมันบ่ติดว่านนี่มัน
กล้องก็สิบ่เปียกนี่นะเขาก็สิสิ้นซิลิโคนมาอย่างดีเลยเนาะ
เปียก
กล้องไฟเนาะ
เปียกแค่เดียว
<laughs>
เหรอ
มือขึ้นไอ้มือมือขึ้นไอ้นอนมาหลับเลยไอ้ขึ้นน้ำไมโคคันนี้ฝนตก
เหรอ
เออ ฝนตกไอ้ขึ้นน้ำไมโคคันนี้อีหลีมือขึ้นนี่
อยู่ที่เรามาเอารถมันเร็ว
นอนมาหลับเลย
ง่ายๆรถ ยังว่า
โอ้ นี่โอ้ เบิ่งน้ำบ่นี่ สูบยังสิไปใช้หมดบ่นี่น้ำ โอ้เต่าแก่ เต่าแก่นั่งคิดเลยหมดความคิดคือกันล่ะ พญานาคมาขึ้นบกอยู่น้องแสนครับ พญานาคขึ้นบก นี่มาแล้ว อันดับแรกต้องสูบน้ำออกก่อนครับรอช่างศูนย์มาก่อน โอ้หนักเลย จังจังจัง งานสร้างพี่น้อง งานสร้าง
แม่หมอด
สร้างแม่มอด
หนักเลย
โอ้
หมอดไว้ก่อนรถเอาเครื่องนี้ไปลงน้องหกคุณ
เออ
ว่าท่านพญานาคได้ไหมล่ะ
แมน เอานี่ไปใส่น้องโคกเลยนี่บ่ท่านพญานาคเลยนี่ เอานี่ใส่น้องโคกอันนี้ใส่ปุ่นนี่ โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ